ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม สิบ อันดับ ทีมเพื่อนเจ้าสาวของเหล่าดาราที่สวยที่สุด ไปชมกันเลยครับ อันดับ สิบ ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง น้องนายและเคลลี่ อันดับ เก้า ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง ยุ้ย จีรนันท์ และธัญ ธนากร อันดับ แปด ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง มิว นิษฐา และไฮโซเซน อันดับ เจ็ด ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง เจนนี่ และไฮโซหนุ่ม มิกกี้นนท์ อันดับ หก ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง ขนมจีน กุลมาศ และไฮโซเคน ขันเพชร อันดับ ห้า ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง นิวเคลียร์ และดีเจเพชรจ้า อันดับ สี่ ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง พลอย อัยดา และกัน กันตถาวร อันดับ สาม ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง มาร์กี้ ราศรี และป๊อก ภัสสรกรณ์ อันดับ สอง ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง ริต้า ศริต้า และไฮโซกร ณรงค์เดช อันดับหนึ่ง ทีมเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่ง เก๋ ชลลดา และไฮโซพร้อม สิริสันต์